ทุกคนวันนี้เรามาอีกแล้วนะ เฮ้ยเหมียว พูดด้วยหน่อยสิ
จะสะดวก
เราจะไปไหนกันหรอเหมียวไม่ได้ดูด้วย
ระบบที่ซึ่งดาวซึ่ง
วันนี้ เราเราไป Get up my face โอเคเราไปกันต่อ เดี๋ยว
ก็ทำให้การเป็นล่าของพอที่จะย่อยอาหาร
อะไรนะโอเค เราต้องไปบ้านโยคะ
หากอาหารถูกใช้ในร่างกายของเราในมิติแรก
อืมอืม
มันจะย่อยสลายได้และสร้างใหม่ แต่ก่อนที่มันจะคิดถึงการออกล่าความอบอุ่นร่างกายก่อน งูพรางตัวใช้วิธีดึงดูดความร้อนมากขึ้น ด้วยการเปลี่ยนตัวเองเป็นแผ่นร้อนแสงอาทิตย์ เมื่อรองท้องแดงกว่านี้ จึงนำตัวให้แดงซึ่งมีพื้นที่ผิวดูดซับแสง
เว้ยเราถึงแล้ว
งูหลามหัวดำก็ไม่เหมือน
ถึงแล้วเหมียวถึงแล้ว
ที่ที่ต่างกัน
นี่เหมียวถึงแล้ว
อ้าวถึงแล้วเหรอ
มันอยู่ในช่วงสูง
อุ้ยบ้านน่าอยู่
ใช่
ในแนวแสงอาทิตย์ในชั่วโมงสุดท้าย
จังเลยอ่ะ
เหมียวก็เอ๋ออยู่ตั้งนานแล้ว ไม่รู้เอ๋ออะไร
มันจะโผล่แค่หัวออกมาเหนือด้านที่ปลอดภัย
มันจะเช้าแล้วอะเหมียว
เพื่อเสี่ยงถูกจู่โจมในที่สุด
อู้
เนี่ย
เกล็ดสีดำจะดูดซับรังสีความร้อน
ว้าว
วิดูที่นี่สิ
สุดท้าย และชาร์จแสงอาทิตย์ให้ตัวเอง
น่าอยู่มาก
พร้อมสำหรับการออกล่าในตอนดึก
อะไรเนี่ย มีรองเท้าของใคร
งูหลามหัวดำนั้นจะออกล่าโดยหากิ้งก่านก
ดูที่นี่สิ
และสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
สวยอ่ะ ไข่ต้มอะไรไว้เนี่ย
จริงด้วย
วิ
มีรอยเท้าหมา
เช่นเดียวกับงูมอนต้า มันก็กินงูตัวอื่นเช่นกัน
รอยเท้าหมายักษ์ อะไรเนี่ยอ๋อ
มันติดหนึ่งในสามอันดับแรกของประเทศ
ลองนั่งดูสิอันนั้นอะ
ซึ่งรายล้อมด้วยภูมิประเทศคล้ายทะเลทราย รวมถึงป่าฝนเขตร้อน
แล้วทำไม
วิไฟ
เพราะมันอยู่ในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันมาก
เฮ้ย
จึงมีเหยื่อที่ต่างกัน งูหลามหัวดำเป็นนักล่าที่ปรับตัวได้ดี
ลองเดินชั้นบนสิ
แม้ว่าการเลื้อยไปทั่วนั้นสูญเสียพลังงานอันล้ำค่า
อ่ะ
ความกระตือรือร้นนี้ก็เป็นวิธีที่ได้ผลและเป็นปกติในบรรดางู
เฮ้ย อะไรเนี่ย ทำไมที่นี่มัน
งูมีพิษหลายชนิดก็ใช้เวลาในการตามหางูพิษ
มัน
มากกว่าการรอซุ่มโจมตี
เดี๋ยว
ทำให้ได้เปรียบที่ลอยมาตามสายในระดับต่างกันและมีข้อมูลมากกว่า
มัน เอา ทำไมมัน มีใบไม้เยอะจัง
มันจะนำมารวมกัน ซึ่งทำให้งูกลายเป็นนักล่าที่มีประสิทธิภาพมาก
ไม่มีอะไรเลย
เออ งั้นวันนี้เราขอไม่ให้รหัสก็ได้ ก็ได้ไหมทุกคน เพราะว่าวันนี้ไม่ค่อยมีอะไรไง
ทุกคนบอกว่าไม่ได้
แต่ไม่ใช่งูทุกชนิดที่เลือกวิธีนี้
แต่ว่าทุกคนอยากได้
ตัวนี้เชี่ยวชาญในการซุ่มโจมตี
อยากได้บ้านหลังนี้
ก็ได้บอกก็ได้ บาย
ตอนดึกมันจะกลับสัตว์ตามบ้าน
บายบายทุกคน